โทมัสทูเคิลออกมายืนยันแล้วว่าเอ็นโกโลกองเต้จะฟิตพร้อมลงสนามในเกมที่จะเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับตัวเองเนี่ยต้องการที่จะต่อสัญญากับรูดิเกอร์แล้วก็อยากให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป อย่างที่เราทราบกันก็คือซาวีเกสต้องการเวลาครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูกันในยามเช้านะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิม กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีข่าวที่น่าสนใจอื่นๆเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงของ Blues Today ครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ GL Plus ที่เห็นในภาพนี่นะฮะ แล้วไม่แน่ใจว่าจะสวยขนาดไหน ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่ suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสำหรับเรียกว่าคอบอลหรือว่าแฟนบอลอย่างเราครับ ต้องการหาเครื่องดื่มที่มันสดชื่น สักอย่างหนึ่งนี่เลยฮะ ผมแนะนำทางสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุโซดานะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์แฟนเพจนะฮะทางสิงห์ World of Football นะครับ ก็ไปกดไลค์กันได้เดี๋ยวติดตามเรื่องราวดีๆ ที่มีทั้งคอลัมน์แล้วก็กิจกรรมมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงโทมัสทูเคิลนะฮะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นกิมมิคซะแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องใส่เสื้อฟุตบอลมาให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนแนวครับไปเป็นทีมลีกรอง ก็ใส่เสื้อของอดีตทีมที่เคยเล่นใน Premier League นะครับ เห็นโลโก้พอจะรู้นะฮะ นั่นก็คือทางทีมม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับแหมสีเสื้อคล้ายๆเชลซีแต่ดูจะเป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างสว่างกว่าเชลซีก็เป็นชุดหนึ่งที่สวยมากๆนะฮะคลิปด้วยแขนสีขาวนะครับอ่ะก็เปลี่ยนตาจะได้ไม่เบื่อกันแล้วกันนะครับบทแถลงข่าวของทูเคิลตอนทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้หลักๆก็เรื่องของเอ็นโกโลกองเต้ที่แฟนเชลซีน่าจะเรียกว่าได้รับข่าวดีครับหลังจากที่โทมัสทูเคิลออกมายืนยันแล้วว่าเอ็นโกโลกองเต้จะฟิตพร้อมลงสนามในเกมที่จะเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็บทสัมภาษณ์บอกว่าเอ็นโกโลเนี่ยฟิตกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ร่างกายเขาน่าจะสมบูรณ์และพร้อมลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับขณะที่อีกหนึ่งข่าวดีแต่ว่ายังดีใจไม่สุดนั่นก็คือเรื่องราวของคริสเตียนพูลิซิชนะครับมีข่าวว่าพูลิซิชเนี่ยลงซ้อมเดี่ยวแล้วแล้วก็ยังไม่มีชื่อในทีมสุดสัปดาห์นี้ครับมันอาจจะยังเร็วเกินไปหน่อยในการปรับตัวแต่ตอนนี้พูลิซิชก็กำลังเรียกว่าซ้อมหรือว่าทำงานอย่างหนักเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมสมบูรณ์นะครับก็คริสเตียนพูลิซิชนี่เจ็บข้อเท้าจากการเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐนะครับในการคัดบอลโลกล่าสุดนะครับที่เหลือบทสัมภาษณ์ที่ น่าสนใจนะครับก็ผมหยิบยกบทสัมภาษณ์ที่ทูเคิลพูดถึงอันโตนิโอรูดิเกอร์เพราะว่าตอนนี้สัญญาฉบับใหม่เนี่ย มันยังไม่คืบนะครับทูเคิลออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะต่อสัญญากับรูดิเกอร์แล้วก็อยากให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป ประเด็นหลักๆที่น่าสนใจคือทูเคิลบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างสโมสรกับผู้เล่นแล้วก็เอเย่นเราหวังว่าเรื่องนี้มันจะได้ทางออกนะครับก็ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นเยอรมันด้วยกันเนี่ยทูเคิลก็ต้องอยากให้ทางด้านของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ ผู้สื่อข่าวถามนะครับสำหรับทางโทมัสทูเคิลกับกรณีของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับที่เหลือก็มีการพูดถึงการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็บอกว่าเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นแมตช์ที่หลายคนคือใครก็อยากจะเล่นนะไม่มีทางรู้เพราะว่าเรื่องของผลกระทบของทีมสเปอร์เพราะตอนนี้จากข่าวล่าสุดคือทั้งซองเฮิงมินสตีเฟนเบิร์กไวนะฮะแล้วก็ซอง ลูคัสมูรานะครับอาจจะฟิตไม่ทันลงเล่นกับเชลซีนะครับก็เขาพูดถึงว่าสเปอร์นะครับก็อาจจะได้โชคร้ายกับการเจอผู้เล่นที่บาดเจ็บนะฮะต้องดูว่าเขาจะลงเล่นได้ ขนาดไหนที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดจะได้เล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าตัวที่กลับมาอย่างเดวิสันซันเชสกับทางด้านของคริสเตียนโรเมโรเนี่ยพ้นการกักตัวแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เล่นก่อนหน้านี้นี่เกมนี้จับเพชรทันกันก้าติดโทษแบนด้วยแต่เดี๋ยวเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยผมไปลงคลิปให้ในช่วงเย็นๆบ่ายๆสักประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เหลืออีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องของการพูดถึง ซาอูเกสนะครับก็ เรื่องซาอูเกสเนี่ยทางโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์บอกว่าคือเรื่องดีๆก็คือทุกคนน่ะรู้จักซาอูเกสดีมากแล้วก็ อย่างที่เราทราบกันก็คือซาอูเกสต้องการเวลาครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การซ้อมที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เข้มข้นนะครับคือการที่ได้เห็น ทางซาอูเกสเนี่ย3ช่วงเวลามันค่อนข้างจะน่าประทับใจครับ โดยที่นะเขายังเหมือนกับยังอึ้งกับวัฒนธรรมในอังกฤษนะฮะไม่ต้องสงสัยเรื่องคุณภาพของ ซาอูเกสแล้วก็เรื่องการปรับตัวครับอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร นะฮะแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรมากแล้วก็ทางซาอูเกสค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาเราก็มีนักเตะที่มีประสบการณ์ออกสตาร์ทซีซั่นที่ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะซึ่ง ทีมเชลซีเนี่ยก็มีผู้เล่นที่พร้อมให้การสนับสนุนกับผู้เล่นแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กันในฐานะโค้ชก็เขาบอกว่า ก็ดูตั้ง Premier League แล้วก็คุมทีมเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าอีกระดับหนึ่งที่เขาเรียกอะไร มันก็ยากเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ในกรณีของซาวีเกสก็เหมือนกับลักษณะในการให้กำลังใจนะครับที่เหลือก็เล็กๆน้อยๆก็พูดถึงทางโรเมลู ลูกาคูว่าเป็น key player คนสำคัญ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนสโมสรเนี่ยเสียผู้เล่นออกไปแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงทีมนะต้องค่อนข้างจะใจเย็นหน่อยนะครับก็ตอนนี้ คือต้องมีสมาธิแล้วก็โฟกัสกับเกม และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ให้เครดิตด้วยนะครับ อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ อื่นๆที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องของริชเจมที่เขาพูดเหมือนนิดหน่อยเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้โฟกัสว่าริชเจมนี่โดนโจรขึ้นบ้านนะครับ ก็ตกใจครับจากเรียกคลิปที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าก็ ยังให้การสนับสนุนทางริชเจมต่อไปทั้งเรื่องสภาพจิตใจแล้วก็สภาวะเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ ชัดเจนว่าทุกคนในทีมเนี่ยให้การช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนริชเจมแน่นอนนะครับอ่ะนี่เป็นบทสัมภาษณ์หลักๆของโทมัสทูเคิลกับเชลซีที่เหลือนะครับ ก็มีเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ให้เครดิตเอเดนอาซาครับว่าเป็นผู้เล่นที่เขารับมือยากที่สุดใน Premier League นะครับทางเทรนต์บอกว่าอาซาเลยครับ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเดอบรอยด้วยนะ แต่การปะทะกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัว หรือว่าโดยตรงเนี่ยเขาบอกว่าอาซานี่ที่สุดแล้วอาซามีทั้งความเร็วความคล่องตัว มีเรื่องของความคิดสติปัญญาในการเล่นตอนมีบอลและตอนไม่มีบอลเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ก็เป็นการให้เครดิตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ที่เหลือเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างจะชื่นชอบกับบทสัมภาษณ์ของปาติกเวร่านะครับ ที่ตอนนี้ก็คุมคริสตัลพาเลซแล้วก็นักเตะที่เขายืมเราไปเนี่ยกลับทำผลงานได้ดีนั่นก็คือคอนอร์กาลาเกอร์เวียร่าพูดถึงคอนอร์กาลาเกอร์กับเชลซีว่าเฮ้ยเขาให้เครดิตทั้งหมดกับเชลซีเลยเครดิตเรื่องอะไรครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่นักเตะ ว่าไม่ใช่แค่คอนอร์กาลาเกอร์เป็นนักฟุตบอลที่ดีนะแต่ยังเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างดีด้วย ชอบที่จะทำงานกับคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็พูดคุยกับคอนอร์กาลาเกอร์นะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเวลาของคอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยกำลังจะมาถึงก็คือเรื่องของทีมชาติอังกฤษนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคอนอร์กาลาเกอร์ก็ต้องเล่นให้สม่ำเสมอเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ระดับในอินเตอร์ให้ได้นะครับก็เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องคอนอร์กาลาเกอร์ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจะได้รับการโปรโมทให้เล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า ก็หวังว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะสำหรับกรณีของคอนอร์กาลาเกอร์เพราะฟอร์มกับทางด้านของคริสตัลพาเลซดีมากนะฮะ2 Man of the Match 2 ประตู แล้วก็2 แอสซิสต์นะครับ ที่เหลือข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็ น่าจะเป็นเรื่องของมิโนไลวาล่าครับที่มาอีกแล้วครับเอเย่นตัวแสบ บอกว่าพอป็อกบาเนี่ยอาจจะย้ายกลับไปอยู่กับยูเวนตุสก็บอกหัวใจของป็อกบาเนี่ยยังอยู่ที่ตูรินนะครับ แหมรู้เยอะรู้มากเหลือเกินนะครับ ที่เหลือก็มีเรื่องราวของทางพูม่าครับแหมบริษัทพูม่าเนี่ยออกมาขอโทษแฟนบอล เพราะว่าเกมนัดล่าสุดที่ดอร์ทมุนด์เล่นกับเบซิกตัสน่ะเสื้อของพูม่าเนี่ยโลโก้ของดอร์ทมุนด์มันจมหายไปครับคือมันเป็นสีเดียวกันอะอย่าง ตัวอิปสวิชทาวตัวนี้มันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะแล้วก็โลโก้มันยังเห็นเนี่ยแต่เนี้ยมันกลืนหายกันไปเลยก็เลยทำให้แฟนของดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ค่อยสบอารมณ์กับพูม่าเท่าไหร่ล่าสุดพูม่าก็ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมออกแบบดีไซน์พูม่านี่ค่อนข้างจะแปลกนะในซีซั่นนี้เราเห็นแมนซิตี้ ก็ดูแปลกๆนะครับหลายๆทีมก็อาจจะดูคนก็อาจจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับการออกแบบนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะข่าวอื่นที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็มีเรื่องของ ทาง คารามัสันโอดอยจริงอยากให้ดูภาพนี้นะแหมโอดอยไปปรับลุคใหม่ครับโอ้โหไว้ผมทรงอย่างเท่เลยแต่ว่าก็หวังว่าจะ เบียดแล้วก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นแต่ผมเชื่อว่าโอดอยน่าจะได้เล่นในเกมฟุตบอลคาราบาวครับกับแอสตันวิลล่าค่อนข้างแน่แหละนะฮะก็ไปทำหล่อหน่อยฮะแหมลงเล่นก็ขอให้ฟอร์มหล่อไปด้วยนะครับที่เหลือก็มี นี่เป็นภาพกิจกรรมดีๆที่น่าจะเกิดตั้งแต่เมื่อวานนี้และเกมในฟุตบอลของโรมาเนียนะครับที่ทางดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยอุ้มสุนัขลงไปในสนามนะครับก็เป็นแคมเปญหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าดีมากๆก็คือหาบ้านให้กับทางสุนัขจรจัดนะครับเพื่อที่จะได้มีบ้านนะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากพออุ้มปั๊บภาพถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยมีหลายคนที่อยากจะได้สุนัขไปเลี้ยงดูนะครับเป็นแคมเปญที่ยอดเยี่ยมถ้าจำมาได้ก่อนนี้มีโรม่าที่เขาเรียกว่าเป็นแคมเปญ ในการช่วยคนหาย missing นะครับอย่างเช่นเวลาเปิดตัวทามี่อับราฮัมเนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพของ เด็กที่หายไปหรือคนที่หายไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคนเห็นภาพการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะก็จะได้เรียกว่าช่วยเหลือตามหาแล้วมันได้ผลจริงนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่รับผิดชอบสังคมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับที่เหลือข่าวผมว่ายังไม่ค่อยมีอะไรเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเท่าไหร่น่าจะประมาณนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่มากส่วนข่าวลือเนี่ยผมแถมให้แล้วกันนะฮะเพราะว่ากลัวรับชมข่าวแค่ประมาณ10นาทีแล้วมันจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับฟังหูไว้หูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของติโมแวร์เนอร์ที่ผมเล่าไปเมื่อวานนี้และกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เขาจะดึงไปแทนที่ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็บาร์เซโลนาก็ยังสนใจพอป็อกบานะครับอันนี้เป็นสื่อในสเปนนะครับซึ่งป็อกบาจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้ายูเวนตุสให้ความสนใจอเล็กซองลากาเซตนะฮะอันนี้เป็นสื่อจากคาโชเมอร์คาโตนะครับก็ลือไปเรื่อยนะครับขณะที่ เอเวอร์ตันกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้อันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเดี๋ยวผมพยายามขุดให้หมดเลยที่เหลือก็ลีดส์เตรียมเปิดการเจรจากับคาวินฟิลิปนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็หวังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปนะครับสำหรับทางคาวินฟิลิปก็เป็นตัวหลักเชื่อว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเนื้อหอมแน่นอนนะครับอื่นๆแถมให้อีกเอาให้เยอะๆนะฮะดูข่าวแล้วติดตามไปด้วยเลย มีข่าวว่านะครับแหมทางด้านของ น่าจะอันซูฟาติที่ตอนนี้ได้เบอร์10ไปแล้วนะข่าวว่าเหมือนบาร์เซโลนาเขาก็อยากที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะรั้งตัวอันซูฟาติเอาไว้กับทีมมีข่าวเรอัลมาดริดครับให้ความสนใจนิโคโลบาเลล่าครับกองกลางของอินเตอร์มิลานอย่างที่บอกครับฟังหูไว้หูอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ตลาดซื้อขายมันปิดไปตั้งนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เอาพอสนุกสนานแล้วกันนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามมากๆข่าวอาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องการแถลงข่าวซะส่วนใหญ่แต่ข่าวเมื่อวานนะเยอะหมายถึงว่าเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ทั้งรีซเจมส์โจรโดนปล้นบ้านนะฮะหรือว่าเรื่องรูดิเกอร์กับการต่อสัญญาก็เดี๋ยวตามให้เรื่อยๆแล้วกันก็ขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยเดี๋ยวผมลง การวิเคราะห์เกมสเปอร์กับเชลซีค่อนข้างจะเจาะลึกเชลซีเนี่ยตัวผู้เล่นคาดเดาไม่น่าจะยากแต่สเปอร์เนี่ยเดี๋ยวต้องหาสื่อหลายๆสื่อมาพูดคุยว่าสุดท้ายแล้วจะจัดทัพยังไงนะฮะเอริกไดเออร์เจ็บนะฮะจะเพชรทากันก้าโดนใบแดงแต่เดี๋ยวโดนแบนนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันในคลิปของการวิเคราะห์วิจารณ์ขอบคุณที่ติดตามมากๆครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก